อ่ะเจอกันยามสายๆพี่น้อง คลิปนี้ก็คือเก่าจ่มเล่าสู่กันฟังคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปผมก็มีแต่เรื่องเล่าเรื่องจ่ม เรื่องบ่นสู่กันฟัง อ่าคลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้อง เรามาพูดถึงการเฮ็ดเกษตรนี่แหละ อ่าหลายคนหลายทฤษฎี หลายช่องก็บอกว่า ให้ทำเกษตรพึ่งพาตัวเอง อืมบ่ต้องจะได้ไม่ต้องไอ้ วิ่งไปซื้อเขาอืม แบบว่าช่วยตัวเองจะได้ไม่ต้องพึ่งพาคนนู้นคนนั้นคนนี้ อืมแต่ชีวิตจริง ตรงกันข้ามอ่าเพราะว่าหยังผมถึงเว้าแบบนี้ มัน ผมเคยพูดไปแล้วแหละไอ้เรื่องการเฮ็ดเกษตรนี่ ไอ้คือที่เราทำเกษตร ทุกวันเนี่ย เออ คือถามว่าเราทำเพื่อที่จะ พึ่งพาตัวเองทำเพื่อที่จะไม่ต้องไปซื้อคนอื่น คือถามว่าทำกินในครัวเรือนเนี่ย มันเฮ็ดได้อยู่พี่น้องเออมันทำได้อยู่ อันนี้พูดถึงหลัก ในทฤษฎีนะ เออ แต่ในหลักการใช้ชีวิตจริงพี่น้องเอาโลกปัจจุบันซะเอาจั่งซี้เอาโลกปัจจุบันเอา อืมมันทำไม่ได้ เพราะว่าอะไรถึงทำไม่ได้พี่น้อง เพราะว่า ในชีวิตจริงของเราในปัจจุบันเนี่ยเอาเอาชีวิตจริงปัจจุบันเลยพี่น้องเราจะไม่มโนเราจะไม่พูด จินตนาการพี่น้องเราจะอยู่ในโลกของความจริง เออ อย่างสมมุติว่า เจ้าปลูกผัก ขุดสระ เลี้ยงปลา อืมทำไว้กินเองทุกอย่าง อืม แล้ว เงินค่าน้ำค่าไฟ เออค่าน้ำค่าไฟค่าลูกเรียน ส่งปริญญาตรีปริญญาเอกเอาเป็นว่ามสามมหกอ่าปวชปวสนี่ก็พอเนาะเออค่าน้ำมัน เออแม่นบ่ เฮาสิเอาเงินมาจากไส เออเฮ็ดจะทำบ้านจะสร้างบ้านจะสร้างฐานะเออจะซื้อรถกระบะสักคันหนึ่งแบบเนี้ย เฮาสิเอาเงินมาจากไส มองมองในมุมความเป็นจริงพี่น้องบางคนอาจจะย้อนแย้งอาจจะมองว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปซื้อรถกระบะเออเราก็ไม่ต้องทำบ้านใหญ่ทำกระต๊อบทำอะไรอยู่ เออมอเตอร์ไซค์เราก็ไม่ต้องซื้อเราก็ปั่นจักรยานเอาเดินเอา เออคืออันนั้นมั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 นโลกแห่งจินตนาการพี่น้องเออโลกแห่งจินตนาการเออคลิปผมเนี่ยผมสิบอกผมสิย้ำให้ เอฟ ซี เกษตรกรฟังอยู่เสมอว่า เฮาต้องอยู่กับความเป็นจริงพี่น้องเอออยู่กับความเป็นจริง อืมอย่าอย่าไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการอย่าไปอยู่ในโลกแห่งการมโน เออบางคนเนี่ยมโนไปถึงกับว่าฉันจะอยู่เดี่ยวๆฉันจะปลูกกระท่อม เออปลูกอะไรนะปลูกพืชผักสวนครัวกินเองไม่ต้องไปสุงสิงกับใคร เออ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงคือ เจ้าเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้พี่น้อง เออ เจ้าเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ดอก อืม เจ้าต้องมีการพบปะผู้คน เออ เจ้าจะต้องได้ซื้อมอเตอร์ไซค์ เจ้าจะต้องได้เติมน้ำมัน เจ้าต้องได้เสียค่าน้ำ เสียค่าไฟ เจ้าจะต้องได้ส่งลูกเรียน เออ เจ้าจะต้องอยากได้บ้าน เออ หลังใหญ่ เออ เพราะว่าถ้าเจ้าสิไปมุงกระต๊อบนี่ ผมเชื่อว่าพายุฤดูร้อนมาน่ะ ปลิวบ้านเจ้าน้ำรั่วพังหมด สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีเงินเพื่อที่จะสร้างบ้าน สร้างฐานะ เออ มีรถกระบะ มีมอเตอร์ไซค์ ส่งลูกเรียนจบสูงๆ เออ ทุกคนมันคิดแบบนี้พี่น้อง เห็นบ่ เออ เฮาต้องเบิ่งความเป็นจริงพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่ การเฮ็ดเกษตรเนี่ย ผมถึงบอกว่า การทำเกษตรพึ่งพาตัวเอง มันอาจจะเป็นแค่เรื่องจินตนาการพี่น้อง ส่วนในโลกความเป็นจริง ถ้าจะไปทำแบบนั้นเนี่ย มันคงจะทำได้ยากพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นน่ะ เฮาต้องเบิ่งอยู่กับความจริงพี่น้อง เออ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำเกษตรพี่น้อง ให้ทำ แต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้มันมีรายได้เข้ามาที่มันเพียงพอพี่น้อง อืม ผมก็เคยบอกไปแล้วแหละว่าถ้าจะทำเกษตรนี่รายได้มันสิน้อย อืม เพราะฉะนั้นนี่ เมื่อเรารู้ว่ารายได้มันน้อยนี่ เฮาสิเฮ็ดเกษตรแนวใดมัน มันจั่งพอกิน เอา เออ เฮาก็ต้องเฮ็ดเกษตรแนวใดล่ะ เกษตรเชิงเดี่ยวก็ได้ เออ แม่นบ่ มันถามว่าเกษตรเชิงเดี่ยวนี่มัน มัน มันดีบ่ มันก็มีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสียพี่น้อง แต่ข้อดีของมันที่เขาทำ ทำทำกันอยู่เนี่ยมันก็คือ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เพราะเพื่อที่จะหาเงินนี่แหละพี่น้อง เออ เพื่อที่จะหาเงินนี่แหละ อืม ผมเชื่อว่านี่หลายคนนี่ก็ต้อง ก็ต้องต้องการเงินพี่น้อง เออ ใช้เงินนั่นแหละ เออ มีไผแหน่บ่ บ่อยากได้เงิน มีไผแหน่บ่ได้ใช้เงินในชีวิตประจำวัน อืม และในเฉพาะช่วงนี้ เมษาเนี่ย ผ้าป่าพี่น้อง เออ ผ้าป่า เออ ผ้าป่า เดี๋ยวเดือนถัดไปนี่ก็ช่วงกฐินอีกเห็นบ่ เดี๋ยวก็เก็บงานบุญเห็นบ่ มันคือใน ในหลักทฤษฎีเนี่ย ในหลักทฤษฎีในหลักวิชาการเนี่ย เกษตรการพึ่งพาตัวเอง อืม ปลูกอันไหนกินอันนั้น เอ้ย เออ กินอันไหนปลูกอันนั้น <laughs> สลับไปสลับมาเนาะ เออ อยากกินอันนี้ปลูกอันนี้ อยากกินอันนั้นปลูกอันนั้น เออ มันทำได้พี่น้อง เฮ็ดได้ เออ แต่ว่าจะไม่มีเงินพี่น้อง บ่มีรายได้เลยเด้ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นบ่ คน คนเราเนี่ย ใน ในยุคปัจจุบันนี้ทำไมถึงไม่นิยม เออ ทำไมถึงไม่นิยมเฮ็ดเกษตรพึ่งพาตัวเอง เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันติดที่เรื่องรายได้พี่น้อง เออ ทุกสิ่งทุกอย่างติดที่เรื่องรายได้ เหมือนวลีที่บอกว่า เหมือนวลีที่บอกว่าอะไรนะ เงินทองเป็นของมายา เออ ข้าวน้ำซ้ำปลาคือของแท้ เออ คือในในชีวิตจริงเนี่ย เออ ระหว่างเงินทองกับอาหารเนี่ย เออ คนส่วนมากเขาจะเอาอะไร แม่นบ่ คนส่วนมากในชีวิตจริงเขาก็จะเอาเงินนะพี่น้อง เขาบ่เอาดอกอาหารนะ เออ แต่ในโลกแห่งการมโนอ่ะ เออ ในโลกแห่งการใช้ชีวิตแบบว่าเพื่อชีวิตอยู่รอดอ่ะ เขาก็อาจจะเลือกอาหารแม่นบ่ แต่ในโลกแห่งความจริง เออ ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะเอาเงิน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงินมันสามารถเปลี่ยนเป็นหลายๆอย่างได้ มันสามารถซื้ออาหารได้ สามารถซื้อรถ ซื้ออำนาจ ซื้อบารมี เออ ซื้อได้ทุกอย่างอ่ะ เออ เออ ซื้อได้เกือบทุกอย่าง บ่แม่นทุกอย่าง ซื้อได้เกือบทุกอย่างสำหรับเงิน เห็นบ่ เออ อันนี้ อันนี้ในโลกแห่งความจริงพี่น้อง เออ ส่วนในโลกแห่งการจินตนาการว่าคุณธรรม จริยธรรมดี ใช้ชีวิตนู่นนี่นั่น ก็อาจจะ อาจจะเลือกอาหารไป เออ อาจจะโลกสวยไป เออ เหมือนกันกับไอ้การเมืองของเราเนี่ย อืม ไอ้ปากก็อาจจะบอกว่าไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน อืม แต่ในเบื้องหลังก็เน่าเฟะเละตุ้มเป๊ะ เออ แต่ก็มาจินตนาการมโนกันว่า เออ สวยหรูนู่นนี่นั่น เออ คือกันกับการเฮ็ดเกษตรนี่ก็คือกันพี่น้อง เออ คือถ้าพูดในหลักของการดำรงชีพ ดำรงชีพนะ เออ อันนี้คือดำรงชีพให้อยู่รอด เออ แต่ไม่ใช่ชีวิตในปัจจุบันนะ อ่า คือการทำเกษตรเนี่ย ปลูกข้าวปลูกอะไรกินเอง อันนี้มันอยู่รอดได้ แต่ในหลักการใช้ชีวิตในปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เจ้าสิมาเฮ็ดเกษตรอย่างเดียวเนี่ย เจ้าจะมาทำเกษตรอย่างเดียวเนี่ย ทำไว้กินอย่างเดียวเนี่ย แล้วเจ้าจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างบ้าน จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถ จะเอาเงินที่ไหนมาส่งลูกเรียน จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เออ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย คุณต้องมีน่ะ เออ แปดพัน เก้าพัน หรือว่าเดือนละหมื่นละไป เออ เจ้าต้องมีน่ะ เออ ในชีวิตจริงน่ะ คือวันหนึ่งน่ะ อย่างน้อยๆน่ะ คุณต้องได้ใช้เงิน อืม ผมเชื่อเลย เออ ต้องได้ใช้เงิน เออ มีใครบ้างหนึ่งวันแล้วไม่ได้ใช้เงินสักบาทน่ะ มีบ่ เป็นไปได้ยากพี่น้อง เออ ขนาดพระเนี่ย ข้าวฟรี น้ำฟรี ทุกอย่างเนี่ย พระก็ยังได้ใช้เงินเลย เห็นบ่ เออ เฮา เฮา เฮาต้องเบิ่งความเป็นจริงพี่น้อง อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เออ เหมือนกันกับการเฮ็ดเกษตรครับ มันต้อง ที่เขาทำทำกันตอนเนี้ย ก็ทำเพื่อที่จะหาเงินนี่แหละพี่น้อง เออ แม่นบ่ มีไผเฮ็ดแล้วบ่ได้อยากได้เงินแหน่ เฮ็ดเกษตรแล้วมีไผแหน่บ่อยากได้เงิน ก็อยากได้เงินซุคน เพียงแต่ว่าเกษตรมันได้เงินน้อย เออ แต่บางคนก็ยังมโนยังจินตนาการว่าเฮ็ดเกษตรแล้วมันสิรุ่งเรืองเฟื่องฟู เออ เฮ็ดเกษตรแล้วมันสิมีหน้ามีตา เออ มีฐานะร่ำรวยขึ้นมา เออ ยังจินตนาการอยู่พี่น้อง แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย พี่น้องบ้านเฮาเฮ็ดเกษตรแล้วมีใครบ้างที่รวยพี่น้อง เออ น้อยนักน้อยหนาแทบจะไม่มีเลยพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องเอ้ย เว้าสู่กันฟังว่าเกษตรพึ่งพาตัวเองนี่ เออ เกษตรพึ่งพาตัวเองนี่ ในชีวิตจริงนี่มันอาจจะทำยากพี่น้อง อาจสิเฮ็ดยาก อืม แต่ถามว่า ถ้าเราทำแล้วล่ะทำยังไง ทำแล้วก็ทำต่อไปพี่น้อง เออ ถือซะว่า แนวไหนล่ะ ถือซะว่าเราทำไว้กินเอง เออ ส่วนเงินที่จะมาจุนเจือครอบครัวก็หาจากทางอื่นแล้วกัน อืม ทำเพื่อลดค่าใช้จ่าย เอาจั่งซี้ซะ เออ เออ เอา เอาทำ ทำเกษตรไว้กินเองน่ะ ทำเพื่อลดค่าใช้จ่าย เออ แต่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะ มันจะพึ่งพาตัวเองทั้งหมด มันผมเชื่อว่ามันบ่มีไผเฮ็ดได้ดอกในชีวิตความเป็นจริงในชีวิตบ้านนอกเฮาน่ะ สิปลูกทุกอย่าง กินทุกอย่าง สิบ่ซื้อหยังจักอย่าง มันบ่มีไผเฮ็ดได้ดอกพี่น้อง เออ แต่ทำเพื่อลดรายจ่าย เอาจั่งซี้ดีกว่าเนาะ เออ ทำเพื่อลดรายจ่าย เออ แล้วก็ไปหารายได้จากทางอื่น อืม แม่นบ่ เพื่อ คือว่าล่ะ คือคนเฮากะ บางทีมันก็จะเอาอาหารอย่างเดียว แต่ไม่มีเงิน อืม มันก็อยู่ยาก เออ แม่นบ่ แต่บางทีก็จะเอาเงินอย่างเดียว โดยไม่เอาอาหารนี่ก็ มันก็อาจสิอยู่ยาก แม่นบ่ เพราะฉะนั้นมันต้องบาลานซ์กัน วินวิน ห้าสิบห้าสิบ เออ มีทั้งเงิน มีทั้งอาหาร เออ มันสิจั่งสิไปได้ เออ แม่นบ่ อ่ะ โอเคพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมาย ประมาณนี้พี่น้อง กับบรรยากาศท้องทุ่งนาเดือนเมษาอันแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศป่ายางรอบๆบ้าน รอบๆเฮือน รอบๆซ่าน รอบๆนา ประมาณนี้พี่น้อง สวัสดีครับผม